มาอัปเดตสวนครัวนะคะมื้อนี้ มีผักอีหยังแหน่มาเบิ่งกันค่ะ
เราอัปเดตนะคะ โอ้ต้นกล้าของเรายังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะต้นแคระแคระ โอ้ กระถางนี้เป็นสลัดหัวนะ แต่ว่ามันเป็นใบขึ้นมาแบบนี้แล้ว เราต้องทำใหม่ อันนี้เป็นกะหล่ำ นี่ต้นกล้าสลัดใบหยิก ต่อมานี่ก็กะหล่ำนะคะกะหล่ำเพาะไว้ตั้งแต่ก่อนหนาว อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ แต่ว่ามันไม่เป็นฮ่องเต้แล้วมันเป็น จะต้องเอาไปผัดต้มกิน นี่ก็เป็น อะไรนะ อันนี้เป็นโคราบิ สำหรับในถุงนี้ก้านแดงๆก้านแดงๆนี้เป็นรูทบีทรูท ก้านแดงๆมีแต่หญ้านะคะหญ้าเต็มเลย ก้านแดงๆ นะคะ ต้นกล้าของเรา ก็มาเบิ่งบัวกระถาง ในโรงเรือนนะคะ ยังมีชีวิตอยู่นะคะ มันก็โผล่ขึ้นมาอีก เห็นไหมคะไม่ตายนะคะ มันโดนน้ำแข็งมันโดนหนาวมาก มันก็ยังไม่ตายนะคะ พันธุ์นี้พันธุ์พิเศษคือพันธุ์หนาวนะคะ ข้างนอกมัน ข้างนอกก็บ่ตายคือกันนะคะ เห็นใบไหมคะ ตรงนี้ใบ บ่ตายนะคะ อันนี้ก็บ่ตายคือกันกำลังโป่งขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ กำลังออกงอกขึ้นมาใหม่นะ อันนี้บัวในคลองไส้ไก่เฮานะคะ กำลังเห็นมันจะบ่ตายคือกันนะคะกำลังโผล่แต่ว่ามันยังโผล่ไม่เยอะ อันนี้เห็นไหมคะนี่ ซูมลงไปนี่ต้นนี้ ใบนี่แต่ว่า น้ำเย็นเย็น นี่โกบไว้ต้นกล้วยนะคะ มันจะยังอยู่หรือเปล่าต้นกล้วย โอ้ยมันต้นกล้วยของเฮามันจะโป่งออกมาบออันนี้ซากกล้วยนะคะ แต่ว่าเฮา ย่านหอยมากินอยู่ ต้องรอให้อุ่นๆจักหน่อยนะถ้ามันบ่ตายมันก็จะโป่งออกมาอีก นอเขา คอยดู ปิดไว้ ตรงนี้กับแก่นตะวันยัง เฮาบ่ได้ขุดออกไปเบิดนะคะ หัวมันยังมีอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะ เกิดขึ้นมาอีกคือเก่า ผักบัวริมรั้ว ผักบัวริมรั้วนี่ก็ยังอยู่นะคะผักบัวริมรั้วนี้ยังอยู่ คือเก่า แต่ว่าบางต้นมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่มันมีใบป่งออกมา ราสเบอร์รี่ ใบราสเบอร์รี่ป่งออกมา